สวัสดีทุกคนค่ะ เจอกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยนะคะ วันนี้ก็มีเมนูขนมหวานอร่อยๆแบบไทยๆมาฝากเพื่อนๆนะคะ หน้าตาน่าทานแบบนี้เลยค่ะ วันนี้เราจะทำขนมชั้นโรกันนะคะ ขนมชั้นอร่อยต้องไม่หวานมากนะคะ แล้วก็เหนียวนุ่มค่ะ แยกชั้นออกจากกันง่ายๆแบบนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมและขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ นี่นะคะ ส่วนผสมแปะให้ตรงนี้ค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดนะคะ อยู่ในถาดนี้เลยค่ะ พี่ก็จะแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ ส่วนของกะทินะคะ น้ำเชื่อมค่ะ แล้วก็ส่วนของแป้งนะคะ ก็จะมีแป้งมันค่ะ หัวกะทินะคะ แป้งเท้ายายม่อมค่ะ แล้วก็แป้งข้าวเจ้านะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นสีผสมอาหารนะคะ กลิ่นมะลิค่ะ แล้วก็ส่วนของน้ำเชื่อมก็จะมีน้ำตาลทรายนะคะ หางกะทิค่ะ แล้วเกลือป่นนะคะ สำหรับหางกะทิถ้าใครไม่มีก็ใช้กะทินะคะ ครึ่งหนึ่งค่ะ ต่อน้ำครึ่งหนึ่งนะคะ เราก็จะมาเคี่ยวน้ำเชื่อมไว้ก่อนเลยค่ะ ใส่น้ำตาลนะคะ แล้วก็หางกะทิลงไปเลยค่ะ หางกะทิของพี่วันนี้ก็จะใช้เป็นกะทิกล่องนะคะ เป็นหัวกะทิค่ะ แบบกล่องนะคะ แล้วก็ผสมน้ำไปครึ่งหนึ่งนะคะ ปริมาณพี่ใส่ไว้ให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็จะมีส่วนของน้ำเปล่านะคะ ที่พี่เอาผสมในกะทินะคะ เพราะว่าวันนี้จะใช้สีหยดเอาค่ะ ไม่ได้ใช้เป็นน้ำใบเตยหรือว่าน้ำอัญชันนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนทำน้ำใบเตยอัญชันให้แยกน้ำออกจากกะทินะคะ พี่ใส่ส่วนผสมไว้ให้แล้วค่ะ พอเคี่ยวกะทิเสร็จเราก็มาทำแป้งกันต่อเลยนะคะ ใส่แป้งลงไปทุกอย่างเลยค่ะ คนแป้งให้เข้ากันก่อนนะคะ ก่อนที่จะผสมกะทิลงไปค่ะ เพราะว่าแป้งเท้ายายม่อมจะเป็นเม็ดนะคะ ค่อยๆเทกะทิลงไปนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนแป้งละลายไม่มีเม็ดแล้วนะคะ พอแป้งของเราไม่มีเม็ดแบบนี้นะคะ ก็ใส่น้ำเชื่อมที่เราเคี่ยวเมื่อกี้นะคะ ค่อยๆใส่ลงไปค่ะ คนเร็วๆเลยนะคะ อย่าให้แป้งจับตัวเป็นก้อนนะคะ พอคนได้ที่เราก็จะมากรองนะคะ หนึ่งรอบค่ะ นี่นะคะ ก็เอาเศษทิ้งไปค่ะ เสร็จแล้วก็มาแบ่งใส่ถ้วยเท่าๆกันนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาหยอดสีกันค่ะ วันนี้พี่จะเอาสามสีนะคะ มีสีขาวก็จะไม่หยอดค่ะ ก็จะเป็นสีม่วงออคิดนะคะ แล้วก็จะมีสีชมพูค่ะ ใส่หยดเดียวนะคะ ถ้าใครทำเป็นสีใบเตยต้องแยกน้ำไว้นะคะ แยกน้ำออกจากหางกะทิเมื่อกี้ค่ะ พี่ใส่ไว้ให้แล้วนะคะ แยกน้ำออกประมาณ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร นะคะ เอาไว้ผสม ใบเตยแล้วก็อัญชันค่ะ ถ้าสองสีเพื่อนๆก็แบ่งครึ่งนะคะ น้ำหนึ่งร้อยก็แบ่ง ห้าสิบ ห้าสิบ นะคะ เพื่อทำสีอัญชันกับใบเตยค่ะ ถ้าเอาสีขาวด้วยก็เอาหนึ่งร้อยหารสามนะคะ ผสมเสร็จเราก็มาทาพิมพ์ด้วยน้ำมันนะคะ ก่อนที่เราจะนำไปนึ่งค่ะ ทาให้ทั่วๆพิมพ์เลยนะคะ พิมพ์นี้พี่จะใช้ เจ็ดคูณสิบสาม นะคะ ตั้งน้ำให้เดือดแบบนี้เลยค่ะ เอาพิมพ์ลงนึ่งประมาณ ห้า นาทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็ใส่ชั้นแรกไปเลยค่ะ ชั้นแรกนี้ถ้าใครจะเอาสีไหนไว้ด้านนอกก็ใส่ไปเลยนะคะ ชั้นแรกเลยค่ะ สีที่เราต้องการม้วนไว้ด้านนอกนะคะ ของพี่ต้องการสีชมพูไว้ด้านนอกค่ะ ก็เลยนึ่งสีชมพูก่อนนะคะ นึ่งประมาณ ห้า นาทีค่ะ ใครมีผ้าขาวบางก็เอารองแบบนี้นะคะ น้ำจะได้ไม่หยดใส่ค่ะ นี่นะคะ ผ่านไปหนึ่งชั้นค่ะ เราก็จะมาต่อกันที่ชั้นที่สองนะคะ แต่ละชั้นเพิ่มเวลาขึ้นหนึ่งนาทีนะคะ ก่อนที่จะเทลงคนด้วยค่ะ อันนี้จะเป็นสีม่วงอ่อนนะคะ เหมือนกันค่ะ เพิ่มอีกหนึ่งนาทีนะคะ เป็นหกนาทีค่ะ ปิดผ้าขาวแบบนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ก็จะข้ามขั้นตอนเติมสีขาวไปนะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้สีขาวก็สุกเรียบร้อยนะคะ ทำเหมือนกันค่ะ จนหมดนะคะ เพิ่มเวลาขึ้นตามที่ให้ไว้นะคะ พอนึ่งเสร็จครบทุกชั้นแบบนี้นะคะ ก็ออกมาวางให้พออุ่นนะคะ ไม่ต้องให้เย็นนะคะ ตัดได้เลยค่ะ เพราะว่าเวลาม้วนนะคะ ทำโรลเราต้องทำตอนอุ่นๆนะคะ จะได้ม้วนง่ายๆค่ะ ของพี่ก็จะตัดครึ่งแบบนี้นะคะ เพราะว่าถาดยาวค่ะ เจ็ดคูณสิบสาม นะคะ ถ้าเอาทางยาวก็จะม้วนจะโลใหญ่เกินไปนะคะ นี่ค่ะ ไม่ติดถาดนะคะ ง่ายๆค่ะ ค่อยๆม้วนนะคะ เหนียวนุ่มมากเลยค่ะ สูตรนี้รับรองความอร่อยค่ะ ไม่แข็งนะคะ แช่ตู้เย็นไว้เอาออกมาทานก็อร่อยค่ะ นี่นะคะ พอเราโรลเสร็จเราก็วางพักไว้ก่อนค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาตัดกันนะคะ ถ้าต้องการสีขาวอยู่ด้านบนก็กลับอีกด้านหนึ่งนะคะ เดี๋ยวพี่จะแยกทำชิ้นเล็กๆค่ะ สีขาวนะคะ เดี๋ยวจะทำให้ดูค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปตัดได้เลยค่ะ ใช้มีดหรือที่ตัดแป้งตัดก็ได้นะคะ ทาน้ำมันที่มีดนิดนึงก็ได้ค่ะ ถ้ากลัวติดนะคะ หนึ่งท่อนพี่จะหั่นเป็นสองก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็หั่นอีกสองค่ะ เป็นสี่นะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้แบบโรลแบบง่ายๆนะคะ ตอนนี้ก็จะมากลับด้านนะคะ เอาสีขาวออกข้างนอกดูบ้างค่ะ ถ้าทำหลายถาดก็เอาสีขาวไว้ด้านล่างนะคะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟนะคะ ขนมชั้นโรลอร่อยๆค่ะ ทำกันแบบง่ายๆนะคะ สูตรนี้อร่อยมากค่ะ รับรองเลยนะคะ อยากให้เพื่อนๆได้ลองทำทานกันค่ะ ถ้าใครชอบเมนูง่ายๆก็สามารถติดตามรับชมกับครัวบ้านๆอาหารอร่อยได้เลยนะคะ ดูจบแล้วชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ครัวบ้านๆอาหารอร่อยด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ